บอลได้พี่บอลได้ขึ้นบอลเลย
ยาวเลย
เข้าไปเลย เข้าไป โดนตัดแล้ว
ขอเรียนเชิญประธานในพิธี คุณวิวัฒน์แสงสุริยฉัตรประธานกรรมการบริหารบริษัทหมอเส็งไทยแลนด์จำกัด ถวายสักการะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ แท่นสักการะ ถัดไปขอเรียนเชิญประธานในพิธี ถวายสักการะสมเด็จพระสังฆราช ณ แท่นสักการะ ลำดับถัดไปเป็นพิธีวางไฟพระฤกษ์ประธาน จากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ขอเชิญท่านประธานในพิธีวางไฟพระฤกษ์ณแท่นพิธี บัดนี้ได้เสร็จสิ้นพิธีในช่วงของการวางไฟพระฤกษ์ขอเชิญประธานในพิธีลงจากเวทีเพื่อกล่าวเปิดงานและต้อนรับ พุทธศาสนิกชนที่เข้าร่วมงานในวันนี้ครับ ลำดับถัดไปจะเป็นการกล่าวเปิดงานและต้อนรับ พุทธศาสนิกชนผู้เข้ามาร่วมงานและกล่าวอวยพรใน วโรกาสปีใหม่จากท่านประธานในพิธีครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับที่อยู่ใน ที่ประชุมแห่งนี้นะครับแล้วก็ที่ การไลฟ์หรือถ่ายทอดสดเรา นะครับวันนี้ก็มีความยินดีนะครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับซึ่งเราจะมาทำบุญร่วมกัน นะครับก็คือการสวดมนต์ข้ามปี นะครับ ปีนี้จะพิเศษกว่าเขาก็คือว่าวันนี้เราจะมีอาจารย์เบียร์นะครับคอยทำพิธีให้นะครับซึ่ง ตลอด1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นผลงานของอาจารย์อยู่แล้วว่า ท่านได้สอนธรรมโดย ธรรมะของพระพุทธเจ้า นะครับทำให้เราเนี่ยนะครับ โดยมีความสุข โดยไม่ต้องพึ่งพา สิ่งอะไรรอบตัวนะครับอาศัยธรรมะของพระเจ้าเนี่ยนะครับหรือคำสอนเนี่ยนะครับเป็นแนวทางชีวิต นะครับพิสูจน์มาแล้ว1 ปี เห็นกันมาแล้วมากมายนะครับผมเชื่อว่า ปีหน้าจะเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ นะครับของคนที่สามารถศึกษาธรรมะได้ นะครับแล้วก็ปฏิบัติได้ตามที่อาจารย์เบียร์ได้
เสียงไม่เข้า
ศึกษาอบรมและสั่งสอนเรา ก็ในนามของ ได้มีการดำเนินการเรื่องสถานที่ไม่ว่าจะ มีการเปิดโรงทานไม่ว่าจะมีการทอดประชุมหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับถ้ามีอะไร แล้วก็ขอให้เป็นถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงร.10ของเรานะครับที่ท่านยังมีอยู่
ขอขอบคุณประธานในพิธีนะครับท่านวิวัฒน์แสงสุริยฉัตรนะครับผมและเดี๋ยว ขอขอบคุณท่านมากครับ ขณะนี้ถึงอีกหนึ่งเวลาสำคัญในของเราครับนั่นคือการนำไฟพระฤกษ์มาจุดยังเทียนชัยประธานเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลสูงสุดให้กับพิธีในวันนี้ ขอเชิญเจ้าหน้าที่อัญเชิญไฟพระฤกษ์มายังแท่นจุดเทียนชัยประธานด้วยความเคารพครับ
อาจารย์ก็วาง ชิบมาเลย เอาไปแล้วนะแล้วก็มีกล้องไหนกันบ้างกล้อง เอา กล้อง รับด้วย รับมาได้ กล้อง เดี๋ยวเราไป เรา
ขณะนี้ไฟพระฤกษ์ได้ถูกอัญเชิญมายังแท่นจุดเทียนชัยประธานเรียบร้อยแล้ว ขอเรียนเชิญอาจารย์เบียร์ทำการจุดเทียนชัยประธานด้วยไฟพระฤกษ์เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นมงคลสูงสุดในพิธีครั้งนี้ครับ
ก็สีไว้ เทียนใหญ่ เทียนใหญ่
เมื่อเทียนชัยประธานได้รับการจุดด้วยไฟพระฤกษ์เรียบร้อยแล้ว ขอเชิญทุกท่านร่วมตั้งจิตอธิษฐานเพื่อความเจริญรุ่งเรืองและความสำเร็จของพิธีในวันนี้ครับ
สี
หลังจากนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านถ่ายรูปร่วมกันนะครับ มีช่างภาพกี่สำนักครับ หน้านี้เป็นนะครับ
กล้องสีไว้เวลาหมายสี ทำไว้สักครู่ที่ปี ตอนที่เรา
ในนามผู้บริหารบริษัทหมอเส็งไทยแลนด์ขอขอบคุณทุกท่านและขออนุโมทนาในกุศลที่ทุกท่านได้ร่วมกระทำด้วยกันในครั้งนี้ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ลำดับพิธีในลำดับถัดไป โดยเป็นการสัจจยสาธยายธรรมนำโดยอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมขอกราบเรียนเชิญครับขอบคุณครับ
มอง เรียนตรงกลาง ตรงหนึ่ง
เราเสร็จลำดับพิธีการเรียบร้อยแล้วหายใจได้เนาะ กั้นหายใจมานาน เดี๋ยวเราจะเริ่มสัจชายะกัน ลำดับของการสัจชายะอาจารย์จะสัจชายะไป อธิบายไปสมมุติสัจชายะหนึ่งบทหรือสองบทถ้ามันเป็นเนื้อเดียวกัน อาจารย์ก็จะให้สัจชายะแล้วก็อธิบาย แล้วก็หลังจากนั้นก็สัจชายะไป อธิบายไปสัจชายะไปอธิบายไป ตามลำดับไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดเพื่อให้เรามีโอกาสในการเข้าใจแล้วก็น้อมใจ ไปตามหลักคำสอนที่เรากำลังสัจชายะหรือกำลังสวดอยู่เราต้องมีความเข้าใจตามหลักคำสอนพระเจ้าได้อย่างถูกต้อง และลำดับนี้เราจะ บูชาพระรัตนตรัยด้วยกันใครสามารถลุกกราบได้ก็กราบได้ถ้ามันไม่สะดวกก็ แค่พยมมือไว้เฉยๆเราจะกราบครับ
คนตรงกลางก็อย่าให้เดินนะ อย่าพยายามอย่าให้คนเดินตรงกลาง
เอาที่สะดวกเนาะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ดูเฟรมด้วยดูเฟรมด้วย 2 3 4ตอนนี้เขากลางแล้วเฟรมด้านหน้าพระอาจารย์เลยกล้องสี่อยู่ไหน
ภะคะวา พุ ทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
กล้องหนึ่งนั่น เข้าหนึ่งเข้าหนึ่ง เข้าหนึ่งเข้าหนึ่ง เข้าหนึ่ง สี่
สวากขา
ตอนนี้ต้อง
โต
เคลียร์
ภะคะวะตาธัมโม
สีไม่ถูก
ธัมมังนามัสสา
เรามองตรงกลาง
มิ
เคลียร์คนไม่ให้เดินตรงกลาง
สุ
เคลียร์คนไม่ให้เดินตรงกลางเคลียร์ให้หน่อยบอก
ปฏิปันโน ภะคะวะโต
เคลียร์คนไม่ให้เดินตรงกลาง
สา วกสังโฆ
เคลียร์คนออกไปให้หมดเลย
สังฆังนามามิ
ไม่งั้นมันจะมานั่งครับเคลียร์คนออกไปหมด เร็ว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  อย่าให้มันมานั่งนี่มันจะมา
นั่ง
ไก่ไม่เอา
ให้เรียบร้อย
เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดใช่ คือเคลียร์ให้หมดให้อยู่ร่องกลาง
ในอิริยาบถที่ ตัวเองถนัด
เวลามารักไก่ไม่เอา
มันอาจจะเบียดเสียดไปสักหน่อยเนาะเอื้อเฟื้อต่อกัน
เคลียร์ให้หมดเลยครับ อย่าเดินนะครับ